นั่งให้เรียบร้อยครับกิจนั่งลงตรงนี้หูไปนั่งครับ เร็วๆหูนั่งลงไม่ต้องดึงครับ อาหารหน้ามาทางนี้ค่ะ นั่งหูนั่ง ค่ะปล่อยมันเดี๋ยวก็เก็บ ยกมือขึ้นมา ณัฐวดี ณัฐวดี ไม่ใช่ไม่ใช่ให้ดูเร็วๆนั่งลง ยกมือขึ้นมาค่ะ ตบตบตบ ตอกตอกตอกดึงดึงดึงแก๊บแก๊บแก๊บปังปังปัง หนูนั่งไปนั่ง กิดนั่งตรงนี้แล้วหนูที่นั่งหนูอยู่ไหนล่ะ นั่งสิคะ กิดนั่งดีๆครับ หมุนหมุนหมุนแล้วก็หมุนหมุนหมุนแล้วก็ดึงดึงตังติงตัง หมุนหมุนหมุนแล้วก็หมุนหมุนหมุนแล้วก็ดึงดึงตังติงตังเอาตะปูตัวใหญ่ตังติงตังเอาตะปูตัวเล็กตังติงตังเอามือวางไว้ที่ตักนะคะ วันนี้ คุณครูยาลีมาแทนคุณครูเดือนนะคะเพราะคุณครูเดือนไปโรงพยาบาล นะคะ
คุณครูไปทำลาบาเหรอ
ครับ สัปดาห์นี้เราเรียนรู้เรื่อง
คุณครูไม่สบายเหรอ
อะไรคะ
คุณครูไม่สบายนะ
เพื่อนบ้านใช่ไหม
ได้ไหม
ใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
เพื่อนบ้านของเรานะคะ
จะไปอ่ะ
บ้านที่คือบ้านที่อยู่ติดกับบ้านของเรานะคะ เด็กๆในห้องนี้มีใครอยู่บ้านติดกันบ้าง มีไหม มีนะคะแต่คุณครูไม่รู้คุณครูไม่ได้ไปเยี่ยมบ้านเลยไม่รู้ว่าบ้านใครติดกับใครเนาะ อย่างบ้านของกิจ บ้านของกิจก็ อยู่ที่สระน้ำใช่ไหมตรงข้างหน้าสระน้ำนะคะไม่มีเพื่อนที่เรียนในห้องนี้นะคะ มีแต่เพื่อนตัวพี่ก็ตัวโตแล้วใช่ไหม
ไปเนี่ย
ใช่แล้วนะคะ นี่นะคะ คือเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านบ้านที่อยู่ติดกันนี่คือเพื่อนบ้านนะคะ เพื่อนบ้าน การที่เราอยู่บ้านติดกันเราก็ต้องรู้จักกันใช่ไหมคะ
ใช่
เราต้องทักทายกันตอนเช้า
ใช่
สวัสดีครับสวัสดีค่ะคุณแม่ ไปไหนครับคุณพ่อไปไหนคะเนาะทักทายกันใช่ไหมคะ
ว่า จ้า ว่าจ้า
ไปไหนครับ
ว่าจ้า
คุณแม่อาจจะไปตลาดไปซื้อของ
แม่ ไปหมอ
คุณพ่ออาจจะไปสวนนะคะไปเก็บผักอย่างเงี้ยนะใช่ไหม
นับจะไป
เราต้องมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนบ้านนะคะ
เนี่ยนะ ไม่
เราต้องมีการทักทายกันนะคะ เราต้องมี น้ำใจให้ กันและกันนะคะมีถ้าอยู่ใกล้บ้าน บ้านที่อยู่ติดกันก็คือเพื่อนบ้านกันนะคะ เวลาเราไปที่ไหน ฝนตกอย่างเงี้ยอย่างในรูปภาพนี้นะคะ เรามีร่มอยู่2คันเราก็แบ่งเพื่อนบ้านด้วยนะคะ ถ้าไม่มีคันเดียวแล้วก็กางไปด้วยกันใช่ไหมคะช่วงนี้หน้าฝนอย่างเงี้ย นะคะ เสร็จแล้วการดูแลรักษารอบๆบ้านนะคะ เราก็ช่วยกันใช่ไหม
ช่วยดอกไม้เหรอ
ถ้ามีหญ้าขึ้นรกเราก็ช่วยกันตัดนะคะ ช่วยกันตัดช่วยกันดูแลรักษาเนาะ ขยะอย่างเงี้ยเราก็ช่วยกันเก็บ
ช่วยแล้ว ไม่ชอบที่การอย่างนี้
นะคะ ค่ะ แล้วก็ต้องช่วยกันทำนะคะ อย่างเราอยู่เรามาโรงเรียนนะคะ ห้องข้างๆก็เป็นเพื่อนของเราเหมือนกันใช่ไหม ตีกันได้ไหม ไม่ตีเด็กดีเขาไม่ตีกันต้องรักใคร่ปองดองกันนะคะเราอยู่ศูนย์เดียวกันนะคะอยู่ห้องติดกัน
ไม่เจ
ก็เป็นเพื่อน
นี่เราเตะ
ค่ะเป็นเพื่อนกันนะคะ
เตะ เตะ เตะปืน
ค่ะไม่ต้องตีกันนะคะไม่ต้องตีกับเพื่อนห้องอื่นนะคะ
น่ากินไหม ต้องกินนะ
เราเป็นเด็กดีใช่ไหม
ได้
เดี๋ยวคุณครูจะให้หนู ระบายสีนะคะครูเดือนเตรียมใบงานไว้ให้แล้วนี่นะคะ ระบายสีนะคะ อันนี้เด็กผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
ผู้ชาย
เด็กผู้ชายนะคะนี่เด็ก
ผู้หญิง
ผู้หญิงเพื่อนบ้านของเราเป็นผู้หญิงนะคะ อย่างนักเรียนเป็นเด็กผู้หญิงเพื่อนบ้านก็เป็นผู้ชายใช่ไหม ไปเอาโต๊ะมาค่ะ เอาโต๊ะมานะคะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ